สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่รังสิตนะคะ ทางเข้าอู่รถเมล์ใกล้ๆกับสถานีรถไฟรังสิตค่ะ ตรงนี้จะมีสถานีรถไฟสายสีแดงนะ แล้วก็รถไฟชานเมือง สถานีรังสิตค่ะ เรามาร้านก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่ต์นะคะ 69 บาท ก็มาสั่งน้องเขาเลย จะเอาเส้นอะไรบอกเขาเขาทำให้ แล้วเราก็มาหยิบ ตักเครื่องเอาที่เราชอบที่ชอบเลย มีกระดูกอ่อน อันนี้นะกระดูกอ่อน แล้วก็มีเนื้อไก่ มีปีกไก่ แล้วก็ปีกบน อันนี้เป็นตีนไก่ค่ะ แล้วก็มีน่องนะ ลูกชิ้นแล้วก็ไก่บด เครื่องในค่ะ เลือดไก่ค่ะ ตักตามสบายเลย อยากได้อะไรก็ใส่เอา เราก็สามารถมาเติมชามที่2ชามที่3ได้แล้วแต่เราเลย เวลามาเติมก็เอาชามใบเก่ามานะคะ ร้านจะปิดวันพฤหัสนะคะ ปกติเปิดเวลา 9:30 ถึง 5:30 ค่ะ ผ่านมาก็แวะมาลองชิมกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ